ไอครับจากช่อง Hobby In Life นะ วันนี้นะครับเรามีของที่เราจะมาแกะกล่องให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ของที่เราจะนำมาแกะกล่องนะครับในวันนี้นะครับเป็นโมเดลนะครับจาก เรื่อง Dragon Ball อันนี้เราห่างหายไปนานมากจาก EP แรกๆที่เรายังมีแบบ Dragon Ball นะ แล้วผมก็มาติดอยู่ในวังวนกล่องสุ่มไป สักระยะหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่อง model figure Dragon Ball นะครับผม มาเรามาดูกัน ผมว่าสั่งมานะครับ สั่งมาจากที่ช่องทางจีนเลยนะเพราะส่วนใหญ่ก็จะมาจากจีนทั้งนั้นนะครับ นี่ มาเป็นนี้เลย จะเป็นกล่องน้ำตาลนะครับ แล้วก็ข้างในนะครับ เดี๋ยวผมแกะไว้แล้วแหละแต่ผมยังไม่ได้ดึงออกมา เนี่ย ข้างในนะครับที่เขาใส่มา เรามาดูเป็นพร้อมกันนะ ผมก็ยังไม่ได้ดูข้างใน นี่ข้างในรอบนี้จะเป็นกล่องน้ำตาลเลยนะ หลังๆผมซื้องาน โมเดลของพวกแบบ figure เนี่ยน้อยมาก เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมชอบนะครับ หนึ่งตัวละครที่ผมชอบตัวนี้นะครับ ก็คือโกเทนคูดครับผม คุณผู้ชมถ้าใครดูดราก้อนบอลก็จะรู้ว่าโกเทนคูดคือตัวอะไรนะสำหรับผมก็คือไอตัวเด็กที่เป็นลูกของ โกคูและเบจิต้านะครับผมก็ จะเป็นเด็กหัวสีม่วงที่ชื่อช้างอันนั้นจะเป็นลูกเบจิต้า แล้วก็อีกคนหนึ่งจะเป็นเด็กที่หน้าคล้ายๆโกคูเลย ชื่อว่าโกเทนนะครับ อันนี้จะเป็นร่างที่มันฟิวชั่นกันนะครับ อยู่ในภาคของ จอมันบูครับผม เดี๋ยวผมแกะก่อน โอ้มันมาเป็นตัวอย่างนี้เลย สวยว่ะ หลังๆงานจีนนะ ผมไม่ได้ซื้อนานมากแล้ว แล้วผมก็เข้ามาดูเนี่ย แม่งก็สวยดีนะเนี่ย ไม่ธรรมดา มันมาทั้งเซ็ตเลยเหรอวะเนี่ยแล้ว เดี๋ยวนี้เขาใส่กล่องโฟมดำอย่างเดียวนะ เหมือนลด ต้นทุนมั้ง ไม่ทำกล่องสีอะไรเลย เป็นกล่องดำเลย โอ้ นี่เลยครับคุณผู้ชม เห็นไหม ร่างนี้นะครับ จะออกมาตอนภาคจอมันบูตัวร่างผอมพลังไอ้ตัวโกเทนคูดเนี่ยก็เลยหลอกให้ตัวจอมันบูเข้าไปสู้ในห้องแห่งกาลเวลาที่ มันมีจะเตรียมไว้ในการฝึกนะ จะได้ยื้อเวลาได้เพราะว่าร่างนี้มันอยู่ได้แค่ไม่กี่นาทีเองไม่นานขึ้นมันก็เลยต้องเข้าไปสู้ในห้องกาลเวลาไอ้โกเทนคูดเนี่ยพอมันรวมร่างกันมันยังเด็กอยู่ต้องทำเป็นเล่นมันยังไม่จริงจังมันก็แบบแกล้งทำมันแบบเหมือนสู้ไม่ได้ ไอ้ปิกาโลอ่ะก็อยู่กับมันก็เลยปล่อยพลังยิงปุ้มประตูของห้องกาลเวลาทิ้ง ประตูห้องกาลเวลาพอมันระเบิดไปเสร็จอ้าวคราวนี้ออกไงวะเนี่ย ไอ้นี่ก็หันมาคุยกับปิกาโลบอกคุณปิกาโลยิงทิ้งทำไมครับแล้วเราจะออกไปยังไงบอกเพื่อความปลอดภัยของมนุษย์ทุกคนบนโลก เราจะต้องขังมันไว้ในนี้ ปรากฏว่า อันนี้ก็บอกว่าผมยังไม่แพ้ ผมแค่แกล้งเฉยๆ จริงๆผมมีไม้ตายอยู่ดิบิโก้บอกเวลานี้ไม่ใช่เวลาเล่นไหมยกขึ้นมาเลยละกัน ตัวโมเดลนะ ก็คือจะเป็นโกเทนคูดตัวหนึ่งนะ แล้วก็มีตัวผีที่เป็นท่าของมันคือ Ghost Kamikaze Attack อะไรของมันอะโคตรเท่ผมชอบนะ แล้วก็รายละเอียดมันทำมาดี แล้วก็มีระเบิดตรงนี้ที่เป็นสีม่วง ตรงนี้มันจะงนเงียนหน่อยนะ มันจะเป็นแบบ ตัวแกนผมว่ามันก็มีสิทธิ์หลุดได้ แต่ว่าใครกลัวว่าจะหลุดนะ ใช้ตัว กาวอีฟ็อกซี่อ่ะเสียบเข้าไปแล้วก็ดันเข้าไปมันก็จะนิ่งเลย เท่อะดูรายละเอียดหน้าตาโคตรดีเลย ทำท่านี่ท่าประจำของมัน ท่าโพสเวลามันปล่อยพลังผมถอดตัวผีออกมาให้ดูแล้ว สเกลมันก็เท่ากับเหมือนกับว่าตัว figure ตัวหนึ่งเลยนะ ตัวนี้จะอยู่ที่15เซน เห็นไหมในรูปแบบผมเห็นมันเหมือนว่ามันใส่ไฟแล้วมันเรืองแสงได้ หรือว่าเขาไปทำอะไรกับมันก็ไม่รู้นะ แต่ผมก็ไม่เห็นมันมีสวิตช์แสดงว่าเขาคงไปแบบดัดแปลง หรือว่าเป็นรูปเฉพาะการแบบการขายการตลาดของเขาก็ได้ เพราะว่าเป็นงานจีน ตัวนี้ถ้าเผื่อเป็นงานต้นแบบของมันจะเป็นเรซินนะครับ แต่ว่าตัวเรซินราคามันจะแพงกว่าเยอะมาก แต่อันนี้ก็แบบ อยู่ใน rate ที่แบบทุกคนพอรับได้ ครับนี่ดูหน้าความคมของหน้านะ ความคมของใบหน้าแบบ ละเอียดอยู่นะ ถ้าเผื่อสมมุติว่าใครอยากให้มันคมกว่านี้หรือว่าแบบชัดเจนกว่านี้นะครับ ก็คือไปให้เขาทำสีนะครับ custom ได้เลย เพราะว่ารายละเอียด detail ที่เขาให้มา ผมดูแล้วมันดีมากเลยนะ ดูฐานดิ ฐานก็ฐานใหญ่นะ เนี่ย ไอตัวนี้ตัวพร้อมมันที่เป็นระเบิดควันตรงนี้ ก็ดึงออกไม่ได้นะ มันติดกับฐาน นี่คือมาทั้งยวงเลย ด้านหลังอ่ะ ดูด้านหลัง โคตรเจ๋งอะผมว่าตัวมันใหญ่ดี แล้วก็ขนาดมันนะ เดี๋ยวผมวัดก่อนผมวัดดูแล้วนะ จากฐานของมันเลยนะ จนถึงหัวปลายผมนะ จะอยู่ที่25เซน ถือว่าสเกลโอเคเลย แล้วก็เป็น วัสดุเป็น PVC หนักนะครับผม ก็คือตัวมันจะตันอะเป็น PVC ตันๆเลยมีน้ำหนัก ไม่ถึงกับเบามาก แล้วก็ไม่ได้หนักเกินไป ผีเวลาเราประกอบเห็นไหมมันจะมีก้านยื่นออกมาครับ ก้านเนี่ยยื่นออกมา เราก็แค่เสียบไปตรงรูที่อยู่ด้านหลังนะ อยู่ตรงกางเกง พอเราเสียบแล้วมันก็จะอยู่อย่างนี้ เป็นไง เท่อะวันนี้นะครับเราก็จะมีโมเดลนะครับหนึ่งตัวที่เป็นโกเทนคูด เป็นร่างซุปเปอร์ไซย่านะครับ พร้อมกับตัว ผีของเขาที่เป็นท่า Ghost Kamikaze Attack ก็เดี๋ยวยังไงนะครับ คลิปต่อไปก็คือจะเป็นของโกเทนคูสนี่แหละ ในร่างต่อไปที่เราจะมาดูกันนะ ไม่รู้ว่างานจะละเอียดแค่ไหนนะ เดี๋ยวทุกคนก็รอติดตามชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว้าว